ถั่วเหลืองเป็นพืชไร่น้ำมันที่ให้โปรตีนสูง เมล็ดถั่วเหลืองสามารถนำมาสกัดน้ำมัน และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร เช่น น้ำนมถั่วเหลือง เต้าหู้ เต้าเจี้ยว และผลิตภัณฑ์อื่นๆ การปลูกถั่วเหลืองในระบบปลูกพืช ยังเป็นการปรับปรุงดิน และตัดวงจรการระบาดของโรคและแมลงด้วย การป้องกันและกำจัดแมลง หนอนแมลงวันเจาะลำต้น ควรพ่นด้วยสารเคมีไตรอะโซฟอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หลังถั่วเหลืองงอก เจ็ดถึงสิบ วัน หรือพ่นซ้ำ หนึ่งถึงสอง ครั้งทุก เจ็ด วัน หากพบการระบาดของหนอนเจาะฝัก แมลงหวี่ขาว และหนอนม้วนใบ ควรพ่นด้วยสารเคมีไตรอะโซฟอส หรือสคาโบซัลแฟน สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารเคมีอะมิดาคลอพริด อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ห้าสาม สี่เก้าแปด ห้าสามเจ็ด